สวัสดีนะคะทุกคน อ่า วันนี้มาพบกับวินดี้อีกแล้ว วันนี้นะคะ เดี๋ยวดีจะพาไปดูโหมดไม่จัดอันดับกันนะคะว่ามีอะไรให้เราน่าลองเล่นกันบ้าง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงน่ารักก่อน <coughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าโหมดไม่จัดอันดับเนี่ยมีอะไรที่น่าเล่นกันบ้าง นอกจากแมปคลาสสิกแล้วก็ arena ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนั่นเอง เรากดไปที่เรื่องโหมดกันเลยนะคะตรงนี้ ดูที่คำว่าไม่จัดอันดับอันนี้นั่นเอง คลาสสิกอันนี้เราก็จะแบบรู้จักกันอยู่แล้วอะเนาะ อืม arena ก็ อ่า ก็ต้องเคยเล่นกันแล้วละสิ มาอันสุดท้ายดีกว่า นี่เลย อื่นๆ โหมดอื่นๆนะคะ ก็จะมี Payload Metro สนามรบด่วน ฝึก sniper แล้วก็โหมดสงคราม และยังมี VS AI ด้วย งั้นเดี๋ยว วินดี้พาไปดูโหมด VS AI กันดีกว่านะคะทุกคน VS AI เนี่ย ก็จะมีทั้งแบบง่าย ทั่วไป แล้วก็ยากนั่นเอง ความแตกต่างก็คือ เจ้าบอทที่เราจะเจอในเกมหรือเจ้า เอ ไอ เนี่ย เขาก็จะมีความสามารถในการเล่นที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า สาม สอง หนึ่ง go เดี๋ยวเรามากลับมาเสียงปกติดีกว่า จริงๆ อันนี้นะคะก็มีแค่เราคนเดียวนะคะ ก็คือเอาง่ายๆ คือมีแค่ตี้เราตี้เดียวนะคะที่เป็นคนเนาะ ส่วนจำนวนคนเห็นไหมผู้เล่นทางซ้ายบนเนี่ย อ่า ด้านซ้ายบนของจอนะคะตรงนี้ นั่นก็คือจำนวนที่มีบอทมา ทั้งเกม ถ้าสมมุติว่าเรามาคนเดียวแล้วเราไม่สุ่มใครเลยใช่ไหม เราก็คือหนึ่ง หนึ่งต่อบอททั้งหมดนะ แต่ถ้าเรามี เอ่อ มีการสุ่มทีมมาหรือเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ แบบทีมเต็มเลยก็จะเป็นสี่ คนสี่คนต่อบอททั้งหมดนั่นเอง เราจะโดนบอทยิงตายหรือเปล่าต้องลุ้นกันนะ อ๋อ ทุกคนบอทยิงเราตายได้เด้อ แล้วบอทก็ยิงกันเองด้วยนะคะ บอทก็คือมีความแบบแบ่งเป็นตี้ใครตี้มันแบบนั้นนะ เราต้องแบบมีแบบไหวพริบแล้วก็ยิงให้ไวนะคะตรงนี้ น้องไม่ได้ น้องบอทเนี่ยไม่ได้ใจดีเหมือนโหมดคลาสสิกนะ น้องบอทน่ากลัวเด้อ ต้องลองมาเล่นกันอันนี้ถือว่า เป็นการฝึกไหวพริบในการยิงละกันเนาะ โหมดแต่ละโหมดก็จะเรียกว่ามีการทำให้เราเนี่ยได้ฝึกเล่นในลักษณะต่างๆกันไปนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเดินหาบอทกันเลยนะคะ บอทเขาจะเล่นเหมือนคนเลยนะ เขาปาระเบิดได้นะทุกคน เขาชุบชีพเพื่อนได้ อ่า น้องมาแล้ว อุ้ย ปืนคุมไม่อยู่เลยทุกคน โอ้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 อุ้ยโอ้โอ้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god เดี๋ยวนะ ดูเห็นไหมบอทปาสโมกเลยทุกคน ดึงยาก่อน ดึงยาก่อน ถ้าออกไปยิงทั้งสภาพเนี่ยบอกเลยว่าไม่รอดแน่ เห็นปะน้องกระโดดได้ด้วยนะคะทุกคนตรงเนี้ย ก็คือเจ้า เอ ไอ เนี่ยเขาจะเรียนเหมือนเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์มาเลยว่ามนุษย์เขาเล่นยังไงอ่ะ เออ โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ย โอ้ โอ้โห ทุกคน โดนบอทลุม โดนเจ้าบอทลุมแหละ อืม อ่า โดนเจ้าบอทลุมฉันแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โหมดไม่จัดอันดับจาก VS AI เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปเล่น อ่า แมปอื่นกันบ้างนะคะ ที่อยู่โหมดไม่จัดอันดับอยู่ในแท็บอื่นๆนั่นแหละ เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไปเล่นอันไหนเนี่ย รอมารอมารอดูกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้ เขินจังเลย โดนบอทยิงตายนะ